สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบตัว เพจดังหลุดโป๊ะ เบลล่า โสดแล้วฮอตมาก มีพระเอกรุ่นน้องแอบชอบ บอกเลยว่าตั้งแต่เลิกรากับพระเอกข้ามช่อง สาวเบลล่าราณี ทั้งสวยทั้งฮอตปรอทแตกสุดๆไปเลยจ้า งานก็รุม อีเวนต์ก็เพียบ หายป่วยจากโควิด สิบเก้า กลับมารับงานอย่างแข็งแรงอีกครั้ง สำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี โดยเจ้าตัวเปิดใจถึงสถานภาพร่างกาย และอัปเดตหัวใจที่ใครๆก็ต้องจับตามอง โดยเฉพาะวาเลนไทน์ปีแรกที่กลับมาเป็นโสดจะเหงาบ้างไหมนะ เบลล่าเผยว่าเรื่องอาการโควิด ความจริงแล้วตอนที่เป็นก็ไม่ค่อยมีอาการ แต่เจอคนที่ติดเชื้อแบบสัมผัสใกล้ชิดเลย พี ซี อาร์ เราก็ตั้งสติค่ะ คุณแม่ก็ตกใจนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่เบลไม่ค่อยมีอาการอะไร เลยหายห่วงไป การรักษาเป็นการรักษาแบบ Home Isolation แต่เราแยกชั้นกันอยู่กับคุณแม่อยู่แล้ว ติดโควิดช่วงวันวาเลนไทน์ด้วย ทั้งเหงาทั้งโสดเลยไหมปีนี้ มิติใหม่ค่ะ ฉลองอยู่ในห้อง และได้ดอกไม้จากคุณแม่ ตื่นเช้าปุ๊บ คุณแม่โทรมาบอก ให้ไปเอาอาหารหน้าห้อง และเห็นว่ามีดอกกุหลาบอยู่ด้วย ฉันไม่เหงานะจ๊ะ ได้ดอกไม้จากคนอื่นด้วยไหม ก็มีบ้างค่ะ มีบ้าง มูฟออน แล้วหรือยัง เบลล่าไม่มีเวลาอะ ไม่มีเวลาจริงๆ มีคนพยายามเข้ามาจีบไหม เบลล่าก็ไม่รู้ขนาดนั้น แต่เบลก็พยายามหาเหตุผลให้กับตัวเองว่าถ้าตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงๆ บางทีเบลได้หยุดแค่เดือนละครั้ง เบลก็อยากจะเอาเวลาไปทำเล็บ ไปตัดผม ไปดูแลตัวเองก่อน แล้วก็หัวเราะ ให้เวลากับตัวเองก่อนแล้วกัน มีเพื่อนของเพื่อนมาถามบ้างค่ะ มีบ้าง เบลไม่ได้ปิด แต่เบลไม่ได้เปิด เบลไม่รู้จะใช้คำไหนเหมือนกัน ตอนนี้แฟนคลับโป๊ปเบลล่ากลับมาเชียร์เราสองคนอีกครั้ง ก็เป็นตามปกติค่ะคือจะมีการเชียร์เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่เบลไม่รู้หรอก เบลไม่มีทางรู้หรอกว่าในอีกสักพักหนึ่งความคิดคนเราจะเปลี่ยนไหม หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าณตอนนี้คือเป็นพี่ชาย โดยเพจเจ๊มอยสรุปไว้ดังนี้ เรื่อง มูฟออน หรือยัง แม่นายบอกว่าเบลไม่มีเวลา ไม่มีเวลาจริงๆ มีคนพยายามเข้ามาจีบเยอะไหมตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงๆ บางทีเบลได้หยุดแค่เดือนละครั้ง เบลก็อยากเอาเวลาไปทำเล็บไปตัดผม ไปดูแลตัวเองก่อน และเรื่องคนมาตามจีบก็มีบ้าง บางทีก็เพื่อนของเพื่อนบ้าง บลาบลา และที่รู้มามีพระเอกรุ่นน้องชอบแม่นายด้วย อ้อ หยอกหยอก แต่ที่อยากบอกแม่นายคือ แฮชแท็ก อีพิมเมียพี่หมื่น เอ๊ะ ว่าแต่พระเอกรุ่นน้องคนนี้เป็นใครกันนะ จะใช่ช่องเดียวกันหรือเปล่า ต้องรอลุ้นและติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ